สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ วันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ฝนตกแล้วนะคะที่ปราณบุรีค่ะ ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ เคจะพาชม ผักสวนครัวรั้วกินได้หลังฝนตกค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพริกค่ะ พริกพวงนะคะ งามสะพรั่งเลยค่ะ ดูสิคะ เม็ดสวยมากเลย อันนี้นะคะก็เป็นสะระแหน่ค่ะ ชะพลู ใบโหระพานะคะ ตะไคร้ค่ะ งามๆเลยค่ะ ข่าค่ะกะเพรานะคะ กะเพราแดงค่ะ ผักชีฝรั่ง ข่าแดงนะคะ กองงามๆค่ะ ได้ฝนแล้ว แล้วก็ ตำลึงค่ะ ดูสิคะ งามๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตำลึงต้มจืดได้ค่ะ ลูกก็แกงคั่วได้นะคะ คลิปนี้เคียก็พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย